สวัสดีครับ วันนี้มารังวัดที่ดินนะครับ ที่ดินขนาดพื้นที่ ห้าสิบเจ็ดจุดสี่ ตารางวา เป็นห้องเช่า สอง ชั้นนะครับ ทั้งหมดมีอยู่ แปด ห้อง ทำเลดีมากเลยอยู่ใกล้ๆ บี ที เอส สถานีปู่เจ้าครับ เข้าซอยมาเพียงเจริญนะครับ เดินเข้ามาปุ๊บก็ ห้องเช่าก็จะอยู่ทางซ้ายมือเลย เป็นเหมือนเป็นหลังแรกเลยนะครับ ในซอย อยู่ทางซ้ายมือครับ ขนาดหน้ากว้างนะครับ เก้า เมตร แล้วก็ สอง ชั้น มีทั้งหมด แปด ห้องครับ วันนี้ก็จะมารังวัดตรงกำแพงด้านข้าง พื้นที่ด้านใกล้เคียงนะครับ ตรงนี้ หน้ากว้าง เก้า เมตรนะครับ เริ่มจากจุดตรงนี้แล้วก็เดินมาตรงถึงขอบขอบของประตูนะครับ ก็เป็นเส้นเขตของแปลงเรา ก็เป็นตึกตรงนี้นะครับ สองชั้น มีพื้นที่จอดรถ จอดได้หลายคันเลยครับ เราลองขึ้นไปดูชั้นสองกันนะครับ บรรยากาศโล่งโปร่งสบาย เดินไปจนสุดเลยแปลงข้างๆก็เป็นแปลงของคนกรุงเทพนะครับ ซื้อเก็บไว้ไม่ได้ทำอะไร ที่ดินว่างเปล่า อากาศปลอดโปร่งครับ
หลังจากนี้เราก็จะตั้งแนวรั้วเพื่อแบ่งแปลงที่ดิน ใครที่สนใจจะซื้อเพื่อรีโนเวทกำไรงามๆติดต่อ ศูนย์เก้าสองห้า แปดร้อย เก้าร้อย คุณพงษ์